สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำทริคการเปิดรีโมท ทรูไอดี ที วี นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่แบบว่า แกะฝาหลังเนี่ยยากโคตรโคตรครับ <laughs> โอเค ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ถ่านนะฮะ แล้วตรงนี้มันจะเรียบเนียนติดหมดเลย ถูกไหมครับ แต่คราวนี้มันจะมีทริคอยู่ที่ว่ามันจะมีเส้นตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีเส้นตรงเส้นข้างหลัง ตรงนี้ที่ที่ผมทำไว้นิดนึงตรงนี้ โอเค ตรงนี้ครับ ให้กดให้กดลงไปตรงนี้ครับ แรงๆหน่อยนะครับ นิ้วเดียวอาจจะไม่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอ่ารีโมทใหม่เนี้ยยังยังแข็งอยู่ดังนั้นให้ใช้สองนิ้วช่วยนะครับ กดนิ้วโป้งที่ขวามือนี้ครับ แล้วก็อีกนิ้วหนึ่งก็คือมาช่วยดันฝาหลังอ่านี่ครับ ได้แล้วครับ มันจะได้ใส่ถ่านโอ้โหบอกเลยว่ายากจริง กว่าจะได้ทริคนี้ก็คือต้องสรรหาวิธีพอสมควรนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับว่าที่มันมันเปิดยากเพราะอะไร เพราะว่าจุดที่เขามาร์กไว้ตรงนี้ครับ มันไม่มีอะไรเลยเห็นนะฮะ แต่หลักๆมันไปอยู่ตรงปลายตรงนี้ครับ ปลายฝา มันทำเป็นเกลียวล็อกไว้อยู่ครับน่าจะเห็นนะฮะเนี่ยครับ ดังนั้นอ่ะวิธีการแกะก็คือหลักๆให้ดูตรงปลายของฝาตัวนี้ครับ ที่มันทำให้แกะยากเนี่ยคือจุดนี้เลยครับตรงนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ทริคนี้ใช้ได้เรื่อยๆครับผมนะฮะเมื่อกี้ปิดไปแล้วเนี่ยฮะกดตรงนี้จำไว้นะครับ ตรงตรงนี้เท่านั้นนะครับ จุดอื่นไม่สามารถทำได้ เพราะว่ามันจะเปิดไม่ออก กดกดลงไปปุ๊บ ออกทันที ครับผมอ่าน่าหวังว่าจะช่วยได้ทุกๆคนนะครับ ที่มีปัญหาเจ้ากับรีโมททรูไอดีทีวีตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับ